ปิ๊บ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  โตเร็วจังเลยเพิ่งได้หนึ่งเดือน ปลากดก็โตเร็ว ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  มาเร็วมาเร็ว วันนี้ตื่นเช้ามาฟ้าใสไม่มีเมฆไม่มีฝนเลย โอ้ อือ ออกมากิน มีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ ไหนนอปลา ปลากดไปไหนหมด ปลาตะเพียน มาแล้วนี่ปลาตะเพียนโอ้ปลาตะเพียนเริ่มใหญ่แล้วนี่ มีสีทองด้วยปลาใน ข้าว ก็เริ่มเขียวแล้ว เพราะว่าเจอฝนเมื่อวานก่อนเมื่อวานก่อนฝนตกหนักเมื่อ วันพฤหัส ต้นไม้ก็เริ่มโตแล้ว อ้าว กินหมดแล้วบ่ กระโดด เขากระโดดโลดเต้นเขาดีใจเขาได้กินอาหาร ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่แย่งกันกิน บรรยากาศ สำหรับผู้ป่วย ถ้าใครเป็น ถ้าใครไม่สบายป่วย หรือว่าเครียดเรื่องอะไร ก็เลี้ยงปลานะคะ แล้วก็ให้อาหารปลา ก็จะช่วยรักษาได้ มันเป็นยาอายุวัฒนะ ยาภูมิปัญญาท้องถิ่น ตัวยาชนิดหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเราเครียด เราไม่รู้จะไปทำอะไร คิดอะไรไม่ออก เราเอาอาหารได้ เอาอาหารมา เอาก็มาหว่านให้ปลากิน แล้วเราก็ดูปลากินอาหาร เราก็หายเครียด ก็ถือว่ามีความสุขทางใจชนิดหนึ่ง อย่างหนึ่ง โอ้ ปลากดตัวนี้ทำไมใหญ่จัง เออ เท่าหัวแม่มือแล้ว โอ้ เอาเอาเอาเฮ้ย ยื้อเออ โดนปลาดุกแย่งกินหมดเลยตัวเอง เอากิน เออ เอากิน อ้าว ไหนล่ะปลาในอะอยู่ไหน อ้าว อืมโอ้โห เออ ใหญ่เนี่ย ฮะแบ่งเพื่อนกินบ้าง บางตัวยังไม่ได้กินเลย โดนตาก็เหลืออีกเดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆ ปลาน่าจะโต เราก็ไม่ต้องไปซื้อปลา มาทำอาหารเส้นตายายผู้ที่ล่วงลับบรรพบรรพบุรุษของเรา เดี๋ยวปีหน้ามีโครงการจะเลี้ยงไก่ ตอนนี้ยังไม่มีงบทำโครงสร้างให้เสร็จจากข้าว เกี่ยวข้าวก่อน เดี๋ยวจะทำโครงสร้างเรือนเลี้ยงไก่ เอาไว้กินเอง ไม่ต้องไปซื้อ เราอยากกินไก่ เราก็มีไก่อยู่ในบ้านที่เราเลี้ยง เราอยากกินปลา เราก็มีปลาที่อยู่ในสระ เออปรากฏ ปรากฏขึ้นมาเยอะแยะเลย อู้ อู้ ปรากฏขึ้นมาเยอะแยะเลย เอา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 แล้วกินกิน พอแล้วไอ้ดุกเอ็งพอแล้ว ให้กดกินบ้าง เอากดกด อืม เอามารุมอยู่ตรงนี้เอง อือ กดขึ้นมาแล้ว เอาพวกไอ้นายพวกไอ้ตะเพียนก็มา อ่ะ เออลืม เอ้าน่าจะออกมาจากทุ่งเอ ทุ่งนาหน่ะมั้งนี่นี่นะเพิ่งออกมา มันอยู่ในนาข้าว เอามามามาเร็ว พอแล้ว วันนี้กินแค่นี้ก่อนเด้อ จะไปทำงานก่อน อาบน้ำไปทำงาน วันนี้อยู่เวร